แนะนำตัวไหนครับ
ผมเพชรอาวุธ ส.จารุวรรณครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันได้
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.จารุวรรณครับ
อยู่ที่จังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อยู่ที่เดิมเลยเนาะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นกู้เป้าซ้อมเรา
มีพวกพี่เพชรแสนแสบพวกพี่สุดหล่อ
อ่าก็เพื่อพี่ๆในค่ายเชื่อกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบหกครับ
สิบหกสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสองห้าสิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เราต้องมาเจอเอ็กต้าเนาะไม่เคยต่อยกัน และได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ดูแล้ว
เขามวยสไตล์อะไร
มวยเขา
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
ต่อยตามตาเราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาบนเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนิน
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
กัปตันวันของโอมครับ
เปมั้ง
ชนะน็อกยกสี่ครับ
โอ้ชนะน็อกไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสี่ครับ
ร้อยสิบก็เวทวันนี้เลยเมื่อเช้ามีสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาด
ฮะ
มาขาดจุดหนึ่งครับ
มาอ๋อมาขาดจุดหนึ่ง ก็คือมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ก็
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสองโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เด็กศรีสะเกษเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวจังหวัดศรีสะเกษช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้เพชรอาวุธด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ